เดี๋ยวตอนนี้เข้าไปทำไม มาตาตาป๊อปตาป๊อป เร็ว
เฮ้ยป๊อปหลงทางหรือเปล่าวะ
ตาป๊อป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พาเขา
เอายัง เอายัง
ใช่
เออใครไปเรียกบอสเนี่ย ใคร ใครใครเรียกบอสน่ะใครใครไปเล่นบอสนะตาป๊อป ไปเล่นทำไมแล้วฉันยังไม่ได้ตีเลย
ฟูเคลียร์ฟูเคลียร์
แต่ป๊อปมันไม่มาแล้วเนี่ย จบแล้ว
รีละรีละ
เอา เอามาเพื่อน มาเพื่อน
คุณป๊อปมาถูกวะเนี่ย มาแล้ว
นี่ไง อยู่ใกล้ๆนี่ไง
วิ่งไปต่อยบอสเลย
อะไรวะนะ
ป๊อปลุกไรประยุทธ์ทำไมวะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เราไม่ไม่ค่อยมีสเปค
เขาก็คุยกันอยู่นี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ได้ฟาดรอบที่สอง
อ๋อคุณรู้แล้ว
ตีธรรมดาดูครับ ตีดูก่อนว่ามันไปไหม ใช่ ใช่
ออกจากเทียดีกว่าไปได้
พี อาร์ โอเพ่น
เรา เราออกที่เดียวเลยมั้ย เกียร์มา
ตีธรรมดาครับตีธรรมดาครับ
เรียกแล้วครับตีครับ
เรียกตั้งนานแล้วครับ
ตีสิครับ
ฟาดรอบที่สามไปแล้วครับอ้าวเรียบร้อยใครใช้ skill วะใครใช้ skill
อุ้ยทำไมมันตก
เอาแต่หนึ่งแย่งผมชุบ
ตีธรรมดาครับตีธรรมดาตีธรรมดา เดี๋ยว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 
ตบป๊อปคอนแรงเลยอ่ะ
ตบ
แรงนะแรงมาก
แรง
ชูเปลี่ยนแป๊บนึงแป๊บนึงผมชอบเปลี่ยนสี
ทีเดียวตายเลยอ่ะป๊อปอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 รีก่อนรีก่อนนะป๊อปทั้งนั้นอ่ะรีก่อนรีก่อนรีรี
อุ้ยดาบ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 
เดี๋ยวต้องให้เลือด รีสิก็บอกว่ารีไง รีรีรี
โอ้ ถอยมาดิถอย
รีดิถอยดิถอยถอยถอย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันไม่ติดลบติดลบก็บุญหัวแล้วนะพี่
ฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉิน
บอสมาคำนับ
อะไรวะนะ
เปิดแค่หกจุดสามเองนะทำไมโหดขนาดนี้เนี่ย
หกจุดสาม เอากูสามตายตั้งแต่ดอกแรกแล้วถ้าถูกสามอ่ะเอาแย่แย่ใครไปตีมันอีกแก
มียีนี่ไม่ตีสองคน
มาตีแล้วนะป๊อป
เดี๋ยวพระ
นะป๊อป อูแต่
ไปครับ
จบแล้ว กูว่ากูตายแน่นอนเลย กูว่ากูตายแน่นอนเลย เออ
ผมเอาออฟแฮนด์เทียบไม่ต้อง
เดี๋ยวแกฮิวตอนนี้แกมาฉีดทำไม นั่นไงอย่าฉีด กูก็ว่าทำไมมันอาโกไม่ติดสักทีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงั้นนะกิว
นี่โซนน่ะ
คุณป๊อปถอย
อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้อาโกยังไม่ติดเลยนั่นไงรีก่อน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 เอาใหม่เอาใหม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยัง ยิงยากยากอยู่นะธรรมดาก็ยากอยู่แล้ว เฟสแรกตอนนี้ใส่ผ้าก่อน อ่ะแต่แต่ป๊อปมายัง
ข้างหน้านี่คือเขาไม่มีอะไรทำไปรับรีบัฟเล่น
ไม่รู้ ดูดีบัฟล้างหัวกันด้วยนะ
ชุดขนมปัง ชุดขนมปังของผู้หญิงนี่ก็สวยเนาะของคุณอิงอ่ะ
ชุดขนมปังเอ๊ะ อะไรคือชุดขนมปัง
บ๊อบทำไอ้บ๊อบดูเป็นเหมือนชุดเอ่อทำขนมปังอะค่ะ
เอาละตาปอดูตาเดิงเด้ตาเดิงออกไป จบแล้ว
เราไปซื้อใส่บ้างดีกว่าหมดตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนไหมยิวแรงเกินหรือเปล่าวะตาป๊อปอะ
ไม่แค่ฉีดปุ๊บมันมาเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนไหม นั่นไง ยิวแรงเกินตาป๊อปอะตาเบสกลับมาตาเบส ตาเบสกลับมายิวแรงเกินยิวคนยิวแรงเกิน
เราเราก็เห็นผมเพิ่งเห็นแต่หนึ่งพันหก
มาแล้วตาเบสกลับมา
ไม่นะผมปั้นสเปคโอลี่เจ็ดร้อยมาเพื่องานนี้เลยนะ
ไม่ อ่ะมามา
ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะสบ๊อบสบ๊อบ
ไม่เอา เร็วๆตาเนต ไอ้ไม่ใช่ตาเนตเร็วตาเบส
ตาเกียร์มาเขาไม่ไม่ถอยหลังแล้วน่าจะเรียกดีแล้วเลย
ดูลงมาให้เหลือร้อยเดียวพอ
อยู่แรงเกินไง ตาเนตมาทำไมตาเนตอะถอยไป นั่นไงนั่นไงนั่นไง อย่าเพิ่งกดมานาอะไรดีจบแล้ว โกติดยาก อีตาหนึ่งไงตาหนึ่งไงตาหนึ่งอ่ะ
อะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เห็นเลย เห็น อยู่ใน stream กูเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องคิว
อันนี้เป็น
ฉีดไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอะอยู่เฉยๆฉันอยู่กับผ้า มันอาโกติดยาก
อันนี้คิวให้แทงแทงจะเอา
วิ่งกลับก็ได้วะงอนแล้ว
ไม่ได้ ตอนหนึ่งน้องไม่ต้องฮิวเลยมั้ง
ใช่ใช่อย่าเพิ่ง
นั่นไง
มันอาโกติดยากนะรีก่อนนะกันอะรีรอบที่สามสี่
อันนี้อ่าน skill ตัวเองไป
ไม่ไม่ไปเทรดไปเทรดไปเทรดคาถาออกมาจากตอนนี้น่ะ จบ
อันนี้ต้องใช้คิวใส่แทงแทงจะเอาโกติดแต่ห้ามอีใส่แทงไม่งั้นมันจะโกตัวเอง
เหมือนตาอุ่นวันนั้นก็ตัดโกไม่ติด
เออมันมันยากนะมันยากมันยากหรือฉันต้องเป็นไอ้นี่แทนวะแบ็กมองแทนวะ
แจ็คมอง
เดี๋ยวลองลองลองอ่ะอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับผมนะผมก็ผมก็อยู่ตำแหน่งนี้ตลอด
ไม่ใช่เราเราก็สเปคไก่เราบอกอยู่อย่าเข้ามา มันอาโกติดยาก มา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 ตาเบสมา ยากูมาสี่สิบขวดอ่ะ
คิวคิวใส่
แต่ว่าเอาไข่แมวคืนไป เป็นเพราะไข่แมวหรือเพราะไปแหละคืนไปเลย
แมวบอกว่าจะรุนแรง
อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คืนไปเอาคืนไป
ไหนไม่มีเกียร์มาเกียร์มา
ให้เราเรียกก่อนเดี๋ยวค่อยมาคนอื่นอ่ะ
เออคืนไม่ได้นี่หว่า
ติดไอ้นี่อยู่
เกียร์มาไม่ได้แจกเกียร์ ก็เลยมาออกอาการแบบนี้
จบแล้ว
ว้ายซื้อมาแล้วหมดตังค์อีกแล้วเกือบสามเอ็ม skin ไม่แพงไม่มีแรงเดิน
ไม่แรงไม่มีแรงเดิน
อืม skin ไม่แพงไม่มีแรงเดิน
ปลาไม่กินเลยเนี่ย
ป๊อปไม่ป๊อปตก
มาตีธรรมดาหน่อยมาตีธรรมดาหน่อยธรรมดานะอย่าใช้ skill นะ
ไปแลกเป็นทองเหรอ
ใช่แล้ว
เข้ามาตีเข้ามาตี
ตีธรรมดาพอเรียกมาตีไม่มาเว้ยเลยจบเร็ว
กราฟกราฟไม่มีที่จะแดงเลยแบบนี้เขียวไม่รู้
ตีธรรมดาอย่าใช้ skill มันอาโกติดยากอย่าเพิ่งใช้ skill ตีธรรมดายิงจิ้วจิ้วอ่ะ นี่ก็แรงเกกูเกิดเห็นกูแทงไก่เนี่ยฮะ บักฮัมดิ
เก็บมานะแทงหน่อยแทงมานาหมด
ก็เข้าไปเช็คกันรัว
เออมันหมดจริง
ว่าตรงที่ไม่ได้เช็คก่อน
สงสัยกูต้องไปอัพแบ็กมองแล้วเนี่ย มันหลบง่ายขึ้นเว้ย เหมือนมันหลบง่ายขึ้นเว้ย
มีจะเสีย มีจะเสีย
บ้างค่ะ
ได้แค่เก่งมากที่เต้นอยู่คนเดียวเลยเก่งมาก
เดี๋ยวสามแสนห้าค่อยลง skill นะเลือดบอสอ่ะ
เป็นเคลียร์ใช่ไหม
ตะโปเขาทำอะไรอะตะโปอะ
เก่งเก่งดูนะไม่เก่งจริงยืนเต้นไม่ได้หรอกคนเรา
คนอู้
สิบนาทีเดี๋ยวมา
มีคนอู้
โอ้
นี่ตะป๊อปก็อู้
จบแล้ว
ไข่อุ้เปิดตั้ง
เฮ้ยเรามีหลักฐานอยู่ใน stream เจ๊นะทุกคน
ใช่ครับ
ตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยใครปาลูกชิ้นมาวะหิวเลยเนี่ย
พี่ก็
หิวลูกชิ้นครับ
ไปคุยกันด้วยนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่
อ่า
ไม่มีไม่ได้มา
ไปแล้ว
เออฟูดกูจะหมดพอดี กดก่อน
แสนมันแสนพอดีอ่ะพี่แสนแล้วก็เพิ่มมาอีกร้อยร้อยสองร้อยของก็ไม่น่า
เฮ้ยกูหลบได้ไงก็ไม่รู้ว่ะเฮ้ย
สองแต่มันเป็นอาชีพ
ทำไมเจ๊เก่งจังเลยอะเจ๊แทงอยู่ก่อนเนี่ย
ใช่ เราเป็นเทพ เทพไก่ครับแทงกุ๊กไก่
เจ๊
วับไม่แล้วก็ตายยกตีอีกรอบ กูกลับบ้านเลยทีเนี้ย กูวับออกเลย จบละ
เก่งจัง
ลงลง skill ครับ ลง skill ครับ จัดหนักไปเลยครับอ่ะชิบหายแล้วเดี๋ยวดาบทิ่มกูเฮียแล้วเฮียแล้วตอนนี้อย่าอย่ามายืนด้านข้างตอนนี้อย่ามายืนด้านข้าง
ขยับไม่ได้
เขาจะดูใครอ่ะ
ขยับไม่ได้
กดรองเท้าด้วยนะ กดรองเท้ากันด้วยนะ
คนร่วงแล้วบอกเก่งมากค่ะ
ดาบครับดาบครับ
ตายอีกแล้วป๊อปโดนอะไรวะ
โดนด่า
อืมโดนอีก
ใช่ไหม
แค่แสน
ทำไมป๊อปไม่เห็นดาบวะ
โดน
ติดบัฟไง
แต่ป๊อปเออป๊อปติดเอฟเฟกต์นี่หว่าเก่งมากค่ะ
คิดว่าพี่คิดว่าคนมันเล่นเยอะเมื่อไหร่
ตื่นขึ้นมา จงตื่น
ในตลาด
เฮ้ยดาบดาบดาบ
หัวแต่จงตื่น
แชร์แล้วหนึ่ง
หนีเร็วหนีเร็ว
ไปแล้วหนึ่งครับ
ทำไมคนมันขายน้อย
มาค่ะเจอแสน
ขายนอกทำไมขายนอกได้โคตรถูก
โอ้ คน
เดี๋ยวแล้วยายจะหายไปตอนต่อยกี่วันมาวันเดียว
ดาบครับ
พี่
ฮะ
เอ้าดาบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกแล้วฮะ อีกแล้วฮะ
หนีกัน
ที่
อุ้ยเกือบ
นั่งดูมา
มากค่ะ
มันก็ไม่ออกยาก
โอ้โห
ไอ้ตัวตัวเวท
เก่งมากค่ะ
แพงกว่าวิเตอร์อีกตั้ง
ขอบคุณที่ชมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ตอนผมดูตอนเที่ยง
อะไรวะ ขอบคุณที่ชมไง ขอบคุณที่ชม ชมผมชมผม นี่เดินโยกหลบเว้ย เว้ย แทงกูมาแล้วเว้ยสงสัยกูต้องเล่นแทนแล้วเว้ย กูลูดเอาก็ได้ มีอยู่สองล้านเองแต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดาบดาบดาบ เก่งมากค่ะจะตายอีกแล้วค่ะ
เอาแล้วกูโดนกูโดนดาบว่ะกูโดนดาบว่ะ
มันได้เข้ามาเล่นนานลืมไม่ใช่ไหมว่าต้องหลบดาบ
นั่นน่ะดิ
ดาบครับ
ว้าว
อ่านไงล่ะ
เจ้าเฟสสอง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 เคิร์ดเคิร์ดเคิร์ด
อยู่ไหนก็อยู่ไหน
เคิร์ดหลับ เอ้าตะนุไง เฮ้ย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 ใครโดนแล้วเว้ยใครโดนแล้วเว้ยอาเคนอาเคน อาเคนรับอาเคน
เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธอย่างนี้เลยนะ
ดาบดาบดาบ เดี๋ยว
สะท้อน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 
ไมโครโฟนมันอยู่วะเนี่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่ผมอยู่
หายไปเฉย
ดาบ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 
โอ้กูโดนดาบ
ดาบครับ
ดาบไปแล้ว
เริ่มถี่ขึ้นเริ่มถี่ขึ้น
สะท้อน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 
เบสอยู่ไหนวะเบสไม่เจอ แต่เบสอยู่นิ่งๆดิ
หัวใจไง
ใครโดน
ผมโดนอีกแล้วนะ กลางดงใครโดนเอาไปกลางดง
คิดว่าคนคนโหดไง เออคนโหด
ดาบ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 
ขายเป็นทองก็ได้
สะท้อนสะท้อนสะท้อน
เราไปทำคราฟอาวุธ คราฟแร่ขายก็ได้
โดนดาบปาก
นี่ไงโคตรเก่ง
อุ้ยดาบไปแล้วดาบไปแล้วดาบแล้ว ค่ะอุ้ย
ดาบครับ
อุ้ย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 
เออ
ใครวะ
ซื้อผมแค่ไว้ว่าอย่างเดียว
ได้จับไปดิไก่
เฮ้ย ออก stream ว่ะ เฮ้ย สะท้อน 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 ใครยิงเข้าไปตอนสะท้อน เยี่ยมเกิน ใจเขาเยี่ยมเกิน
เฮ้ยไปตายว่ะรอดได้ไงวะน่ะอ้าวจบแล้ว
รอด
จงตื่น
เอาแต่หนึ่งเงี้ยผมชูอีกแล้ว
สะท้อน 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 สะท้อน
อืมทำแดง ฝากแค่เหล็กกล้าหาสีแดงส่งแล้วก็
เอเอาเร็ว ทุกคนเอเอาทุกคน
เออผมแจ้งไม่มา
สะท้อน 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 สะท้อน
สะท้อน โอ้ย พอป๊อปเจอดาบป๊อปกดรองเท้าแล้วมันก็ไม่โดนแล้วอ่ะ ไอ้รองเท้าสเปกเตอร์ รองเท้าสเปกเตอร์เฮ้ยตะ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 
อู้ชิบหาย
เฮ้ยพระพระพระล็อกเท้าล็อกเท้า
อุ้ย มีมีมานาไหมคะอุ้ยมานามานา
เอาแต่หนึ่ง
สะท้อน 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 เอาเหี้ยกูโดนทิ่ม
โอ้ปิงปิงปิงจัด
เออชุบตาหนึ่งหน่อย
หนึ่ง
ครับ
เออทำไมตาหนึ่งไม่ชุบตัวเองวะ
จบแล้ว
คือถ้าผมอยู่คิวว่าคิวก็ฝ่าย
ครับ
ครับครับ
ใช่แล้วถี่มากเลยอ่ะ
สะท้อน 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 สะท้อน
อุ้ยพัดปิวแล้ว
สูตรไม่หยุด
ครับครับ
ใช่ไหมโดนไปหลายรอบเลยวันนี้
สะท้อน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 
พาลอยพาลอยพาลอย
อร่อยว่ะ
ดาบดาบ โอ้โหที่เดียวสามร้อยข้าง
ดาบบ่อยมากเลย
ตรงตื่น
อย่าเพิ่งตื่น
เข้าทางตอนหนึ่งแล้วน่ะ
อีเหี้ย
มันไม่เสียเลย
ลาก อีกแล้วทิ้งลากก่อน
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
บอกแล้วตอนนี้ไปทำคนจะมั่ง
โดนบ่อยเกิน
เก่งมากอะกี่รอบ
ครับกลางวง
สะท้อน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 สลับกันไปยาด้วยนะไกลตายแล้วนะ
ปัญญาปัญญา
ดาบ
ดาบอีกแล้วดาบแล้ว
เออ
ดาบ
สะท้อนสะท้อนสะท้อน สะท้อน
ตอนนี้มีตัวธนูตัวหนึ่ง
อันนี้
ขาย ขายห้าหมื่น ครับมีตัวโหดกว่าของของ ตัวโหดกว่า
คือบอกว่าอะไร
เออ ตัวโหดกว่านะแสนเก้าเลยนะ
ดาบ
แต่ขายไม่ออก ขายแค่ห้าหมื่น
สะท้อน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 
ขายออกงงเลย
สามหมื่นครับสามหมื่นเจ็ดครับฟาดเลยครับด่วน
เฮ้ยเก่งมาฆ่าตายอีกแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยรอบสอง
เกิดมาจะลบเยอะ
สามหมื่นสามสามหมื่นสาม
คำถามเดียวนะ
ดาบ
กี่รอบแล้ว
ออกไปในชุดทิ้งได้เลยนะคือต้อง
ทิ้งให้เราก็ได้นะกล่องโดเนท
เรียบร้อย
สองหมื่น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  มานาหมดครับแทงมานาหมดครับ
ผมว่าคนอื่นไม่เท่าไหร่ยาย
คือห้าสิบ
สะท้อนสะท้อนสะท้อนหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
สองคนกับยายป๊อปปี้อ่ะ
ตอนนี้ตัวต่ำสุดคือหก
ดาบโดนเจอ
มีคนขายอยู่
ดาบ
สามสอง
เหมือนนึงเหมือนนึง
แปดพัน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 
โอ้ชิบหาย หาลูก
เย้
เย้
อย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบ
เย้
อ๋อแล้วตะโพไม่อยู่เนี่ยตะเบสตะโพไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตาม
ปล่อยไว้ในนี้แหละ เย้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ เกมเร็วเกมไว